วันนี้เวลา 7:57 นาทีที่ท่าวาสุกรีเขตดุสิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุข หัวหน้าสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์ เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลไถ่ชีวิตโคและปล่อยนกปลา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 โอกาสนี้ได้ไถ่ชีวิตโคเพศผู้และเพศเมีย1คู่ ซึ่งกรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย โดยจะนำไปมอบให้กับนายประวัติ ทานา อายุ 77 ปี เกษตรกรอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย เพื่อนำไปเลี้ยงและใช้ประโยชน์ทางการเกษตร ตามวัตถุประสงค์ของโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ จากนั้นได้ปล่อยนกเขาชวา 69 ตัวที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดถวาย และปล่อยพันธุ์ปลาไทย 9 ชนิด ที่กรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจำนวน 1 ล้านตัวประกอบด้วย ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สกไทย ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากระแห ปลาชะโอน ปลาโพง และปลาบึก ลงในแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมกันนี้ได้ปล่อยปลาดุกและเต่าส่วนพระองค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์น้ำในระบบนิเวศให้อุดมสมบูรณ์ต่อไป